ตัวกลมพาเที่ยววันนี้เราพามาเที่ยวที่ประเทศจีนนะครับ เราบินตรงจากดอนเมืองมาลงที่เมืองคุนหมิงประเทศจีนนะครับ ต่อจากนั้นนะครับเราก็นั่งรถไฟความเร็วสูงจากคุนหมิงมาลงที่เมืองลี่เจียงนะครับ ซึ่งในโซนที่เราจองโรงแรมนะครับ ก็อยู่ย่านเมืองเก่านะครับของลี่เจียงนะครับ อันนี้ก็เดินจากหน้าปากทางเมืองเก่านะครับ เข้ามาหาโรงแรมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงแรมของเรานะครับ ชื่อโรงแรมว่าอะไรนะ อันยิน Private นะครับ ทางโรงแรมก็น่ารักมากเลยนะครับ ก็มีบริการเข็นกระเป๋าจากหน้าหน้าปากทางนะครับ เข้ามาที่โรงแรมให้เราด้วยนะครับ จากนั้นนะครับก็จะเอาพาสปอร์ตไปทำการเช็คอินนะครับ แล้วก็สะดุดตาน้องหมานะครับที่อยู่ในโรงแรมนะครับ ตัวอย่างใหญ่เลยนะครับ เหมือนเป็นหมาทิเบตนะครับ ซึ่งตัวจะพอๆกับหมีเลยนะครับ อ่าแล้วทางโรงแรมนะครับก็จะมีชาร้อนๆให้เราจิบนะครับอ่าเป็นเหมือน welcome tea นะครับ ให้เราอ่าลองลองชิมดูนะครับ จากโรงแรมของเรานะครับก็สามารถเดินไปที่สะพานมังกรดำได้นะครับ ซึ่งสะพานมังกรดำเนี่ยก็จะเห็นภูเขาหิมะมังกรอยู่ข้างหลังนะครับ
ไปกันต่อ
อ่าระยะเวลาในการเดินก็ประมาณ
โอทาวลี่เจียง
ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีประมาณนี้ก็เดินเล่นชมเมืองเก่าไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีของขายให้เราดูไปเรื่อยๆอ่าเพลิดเพลินตาดีนะครับ
ภูเขาหิมะมังกรหยกนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปดูความสวยงามของเขาว่ามีหิมะปกคลุมขนาดไหน แต่วันนี้เรามาดูชมเมืองกันไปก่อนนะ
ก็วันนี้อากาศค่อนข้างดีนะครับ อากาศแจ่มใสนะครับ มีแดดออกนะครับ แต่ว่าอากาศก็เย็นๆนะครับ ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ องศา ก็เดินเล่นได้สบายเลยนะครับ ตามทางนะครับก็จะมีดอกไม้นะครับ ประดับอยู่เต็มสองข้างทางเลยนะครับ ก็จะเป็นเหมือนดอกอะไรดอกอะไรไม่รู้นะครับ สีเหลืองๆ แล้วก็จริงๆมันมีหลายสีนะครับ อันนี้ก็ถ่ายมาให้ดูนะครับ ตาม อ่ารายทางที่เราเดินไป อ่าที่สะพานมังกรดำนะครับ ตามทางที่เดินไปนะครับ คนก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็ประปรายนะครับ ก็สามารถเดินได้เดินชมเมือง เดินเล่นๆไปได้เรื่อยๆนะครับ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะครับ ก็เป็นชาวจีนนะครับ แล้วก็เป็นคนไทยเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอ่าเนื่องจากคนไทยฟรีวีซ่าเนาะ ก็มาเที่ยวจีนค่อนข้างเยอะนะครับช่วงนี้ พอเราเดินไปเรื่อยๆนะครับ ไม่นานนะครับ ก็มาถึงที่เอ่อสะพานมังกรดำนะครับ ซึ่งก็จะมีภูเขาหิมะมังกรหยกนะครับ เป็นวิวด้านหลังนะครับ ก็ยิ่งใหญ่อลังการตระการตามากๆเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับอ่าภูเขาหิมะมังกรหยกค่อนข้างขี้อายนะครับ เพราะว่าอ่าเมฆบังค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่เห็นวิวที่เป็นภูเขาหิมะด้านบนเลยนะครับ แต่ก็ดีนะครับที่อ่าฝนไม่ตกวันนี้เอ่ออากาศค่อนข้างดีนะครับ แดดออกนะครับ การเที่ยวครั้งนี้นะครับ ตัวกลมมากับเพื่อน สี่ คนนะครับ มากันเองนะครับ ไม่ได้มากับทัวร์นะครับ ซึ่งการสื่อสารนะครับที่ประเทศจีนเนี่ย ณ ตอนเนี้ย ถ้าเป็นนอกเมืองนะครับ ถ้าเป็นนอกเมืองเนาะ ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึง เพราะว่าคนจีนเขาไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษกันเลยนะครับ
อาจารย์นั่นนี่ตายไม่ใช่เหรอ ชื่ออะไร
แทบไม่พูดเลยนะครับ
เออ สอนมห้า
แต่ตัวกลมคิดว่าเที่ยวก็ไม่ยากนะครับเพราะว่า
จะไปไหนกันครับทุกคน
ถ้าเราทำการบ้านมาดีเนาะ
จะไปไหนกันครับกินเบียร์
ก็หาข้อมูลมาว่าแต่ละสถานที่ไปยังไง แล้วก็
กินเบียร์แล้วเหรอ
ต่อรถขึ้นรถประเภทไหนอะไรอย่างเงี้ย มันก็เที่ยวได้อะผมว่า เพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถของเรานะครับ เมื่อมาถึงประเทศจีนนะครับ ตัวกลมจะเตือนไว้หนึ่งอย่างนะครับ สำหรับคนที่แพ้บุหรี่นะครับ หรือว่าคนที่ไม่ชอบกินบุหรี่เนี่ย ก็อาจจะเที่ยวประเทศจีนค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าบุหรี่เนี่ยเจอทุกที่จริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟใต้ดิน ตามร้านอาหาร ตามทางเดินอะไรเงี้ย เราจะเจอกลิ่นบุหรี่ทุกๆที่เลยนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับ ใคร แพ้กลิ่นบุหรี่นะครับ ก็อาจจะเที่ยวประเทศนี้ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ เวลาเราเดินทางนะครับ Google Maps จะใช้ที่จีนไม่ได้เนาะ ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับ เอาจริงๆมันมีแหละ Google Maps อ่ะ มันมีสถานที่ในนั้นแหละ แต่ว่าพอเราปักไปแล้วอ่ะมันจะไปไม่ตรงอะครับ
Meitu เป็นแอปจากประเทศจีน มันแอปที่วิเศษมากๆสามารถทำคนผอมเอ้ยคนอ้วนให้กลายเป็นคนผอม
มันจะต้องมีแอปที่เป็นของจีนนะครับ จริงๆใช้เอ่อ เอ่อดีดี้ก็ได้นะครับ ที่เป็น อ่า แอปเรียกรถอะไรประมาณเนี้ย เหมือน Grab เหมือน เอ่อ Bolt บ้านเราเลยนะครับ อันนี้นะครับเพื่อนก็กำลังแนะนำแอปนะครับที่เป็นแอปแต่งรูปของจีนนะครับ
แล้วก็สามารถช่วยยืดขาเป็นแบบพี่เอได้
เป็นเปรตเหรอ
ก็สามารถยืดขายาวได้เหมือนพี่เอสุภาชัยเลยนะครับก็ไปลองดูกัน
บ้า เป็นเปรตเหรอ
แนะนำว่าทุกคนสำหรับสายท่องเที่ยวควรมีนอกจาก
นะครับ
Snapseed แล้วก็ Meitu นี่แหละครับ
Snapseed คืออะไร
แอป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 พลิเคชัน
สระน้ำมังกรดำนะครับ หรือว่าเรียกเป็นภาษาจีนว่าเหยหลงถันนะครับ อันนี้ออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เป็นสระน้ำธรรมชาติที่มีขนาดใหญ่นะครับ ตั้งอยู่ในสวนสาธารณะยู่ฉวน เมืองลี่เจียง มณฑลยูนาน ประเทศจีนนะครับ สระน้ำแห่งนี้นะครับ ก็มีความยาวประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ กว้าง สองร้อยสิบ เมตร แล้วก็ลึกประมาณ สี่จุดหก เมตรนะครับ น้ำในสระเนี่ยมีสีใสมรกตสะอาดนะครับ สามารถมองเห็นพืชใต้น้ำได้อย่างชัดเจนนะครับ สระน้ำมังกรดำเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นที่นิยมของเมืองลี่เจียงนะครับ แล้วก็ได้รับขึ้นเป็นทะเบียนมรดกโลกนะครับ ของยูเนสโกในปี สองห้าสามแปด ด้วยนะครับ สระน้ำมังกรดำนะครับ มีตำนานเล่าขานกันว่านะครับ ในอดีตมังกรดำอาศัยอยู่ในสระน้ำแห่งนี้นะครับ ผู้คนในท้องถิ่นเชื่อว่ามังกรดำเป็นเทพเจ้าแห่งน้ำ คอยปกปักรักษาเมืองลี่เจียงจากภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับ ในปัจจุบันเนี่ยสระน้ำมังกรดำก็ยังเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับชาวท้องถิ่น ผู้คนมักมาสักการะบูชามังกรดำเพื่อขอให้มีชีวิตสุขสงบนะครับ อันนี้ตัวกลมมาถึงช่วงเย็นนะครับ แสงก็จะค่อนข้างที่จะหมดแล้วนะครับ ก็ขออภัยในความหน้าไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะครับ
如果要这样转。